วันนี้ต่อยลำบากอะยังไง
ก็บรรยากาศมันไม่เป็นใจด้วยครับไม่มีเสียงเชียร์เลยครับ
คือจะสาดแข้งสาดอะไรไปก็เป็นของเขาหมด
ครับ
เออคือเราเตะดังตับก็จริง แต่เสียงไม่มีเลย
ครับ
แต่พอเขาแบบแทงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่เฮเฮมาแล้ว
ใช่ครับสถานการณ์บีบบีบด้วยครับ
เขาเป็นขวัญใจเซียน อืม
ราคาด้วย
แต่ก็ ตามสภาพครับ
อืม
ก็ต้องกลับไป
แล้วเป็นยังไงอะสภาพร่างกายตอนนี้
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยังต้องกลับไปฟิตซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ
ครับ แล้วในเวทพิกัดน้ำหนักประมาณนี้เรามี หรือว่าเจอตัวอ่อนๆกว่านี้ดีไหมหรือว่ายังไงดีทำฟอร์ม
ก็ มันก็เกรดเดียวกันนะครับ ก็ต่อยกันได้ครับ แต่ของเราคือต้อง
ต้องนี่ไง
ฟิตซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ
อ๋อ
ต้องกลับไปแก้ไขแล้ว
ใช้คำว่าเจอประมาณนี้ก็ได้แต่ขอซ้อมดีๆกว่านี้หน่อย
ครับ
ดูแล้วยังเร่งไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับยังร่างกายยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ครับ
เหมือนจะไปเร่งสู้อย่างนี้ก็เหมือนยังเร่งไม่ขึ้นเหมือนกัน คือออกอาวุธได้ไม่เต็มที่เนาะ
ครับ พี่เขาต่อยยากด้วย อยู่ใกล้ๆเขาอยู่
จุกจิกนะ
อ่าเห็นไหม
ใกล้ๆแล้วเตะไม่โดนครับ
เขาเข้ากอดเลยนะ
ครับ
อ่าถือว่าก็
หรือเป็นเพราะเราตั้งใจเตะสูงมากเกินไปเปล่า
ก็ไม่ไม่สูงเท่าไหร่นะพี่มัน พูดไงมันระยะมันก็น่าจะโดนแต่มันพี่เขา
ดึงหลบ
หลบได้ครับ
อืม
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไร
พี่เขาต่อยยากด้วย
ครับฝากพูดถึง FC ไปครับ ให้คอยติดตามเชียร์เราหน่อยไฟหน้า
ครับก็ฝาก FC อย่าเพิ่งลืมกันครับ แล้วกลับไปฟิตซ้อมให้หนักกว่าเดิม ภาคนี้อยากอยากกลับมาให้ได้เหมือนกันครับ ก็อยากกลับมาครับแต่ต้องไปเพิ่มความตั้งใจให้มากกว่านี้ครับ ให้มีให้เซียนเขามีเออเขาเรียกอะไรครับให้เขา
ปีนี้
เชื่อใจอ่า
เชื่อถือได้ครับ ต้องกลับไป
เพราะช่วงนี้มันมันเป็นช่วงที่เซียนมวยเขาอัดฉีดค่อนข้างที่จะเยอะนะ เราจะได้ลุ้น
เมื่อกี้ก็มีอาชีพด้วย
อืม
ขี่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้
มีห้าหมื่นครับ
โอ้โห เสียดายนะ ไม่ได้นะ
ไม่งั้นปีนี้อย่างน้อยๆต้องเอาอีกสักห้าหกไฟต์นะปีนี้นะ
มันไม่ไม่ขึ้นนะ ครับพี่
ข้างหน้าข้างหน้ามีโอกาสต้องได้แน่นอน
อ่า
อ่ะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้นะน้องชายนะเราสู้ๆกันไป
โอเคครับ
กระแสไม่ดีเขาอาจจะแบบว่าผมอายุเยอะอาจจะคิดว่าผมมีคนปล่อยข่าวผมผมเคยมีมีกระแสตลอดตั้งแต่ต่อยมวยมาเป็นสิบสิบปีก็มีกระแสแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นคืออะไร
อืม
มีแบบว่าคนไม่ชอบผมหรือเปล่า แต่ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเรื่องพวกนี้ เราทำหน้าที่ของเราบนเวทีคือเต็มที่ครับเอ่อเขาอาจจะดูว่าผมสภาพดูอ้วน
ครับ
อายุเยอะอย่างเงี้ยสามสองสามสามมันก็อาจจะมีส่วนครับ แต่ผมก็คือเต็มที่ทุกไฟต์อยู่แล้ว
เต็มที่ทุกไฟต์อยู่แล้ว
ถึงว่าแบบ แต่ผมว่าน้ำหนักผมอะต่อยร้อยอยากต่อยร้อยสามหกสามเจ็ดแต่ว่าทางโปรโมเตอร์ว่าเออเราเออได้น้ำหนักนี้คู่ชกได้นี้เราก็การทำงานของโปรโมเตอร์เราเข้าใจว่าเออไปบีบเขามาก
ครับ
เราอายุขนาดนี้แล้วเหมือนแบบเขาทำงานลำบากเราก็โอเคครับ ขอให้มีเอ่อได้ต่อยทุกเดือน ร่างกายเรามันก็จะเริ่มเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็อาศัยว่าโชว์ผลงานให้เขาเห็นว่าเราเราเอ่อทำได้เรา
ยังไปได้
เราเอ่อมาใช้ได้เงี้ยเขาก็อาจจะเอ่อ up up เราขึ้นไปเงี้ยเพราะว่าผมพูดง่ายๆคือบั้นปลายอาชีพนักมวยแล้วก็สามสิบกว่าเงี้ยก็
เอาตรงๆครับตอนนี้ถามอีกรอบหนึ่งบอกแฟนมาตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับ สามสิบสองปีนี้
สามสิบสองชกมวยมารวมๆนี่กี่ไฟต์แล้วนะ
ครับ ร้อยกว่าไฟต์ครับพี่ร้อยกว่าไฟต์
เอ่อ
ครับ
นะครับ
คิดว่าต้องอยากจะต่อยสักอีกประมาณสักกี่ปี
ก็ร่างกายตอนนี้มันช่วงนี้ช่วงโควิดมันหยุดไปเราก็ท้อครับเราก็ว่ารายการไม่มีแล้วก็รายจ่ายเรามีครอบครัวเราอะไรใช้จ่ายเงี้ยแต่ทีนี้พอมันเริ่มกลับมาแล้ว
อืม
มันก็เหมือนแบบเออช่วงนี้ผมก็ได้อาชีพอาชีพมันเยอะครับแล้วก็พอชนะทีมันก็คุ้มครับ
อืม
มันก็มีกำลังใจ คือร่างกายตอนนี้มันก็โอเค อยู่ที่ร่างกายครับ แล้วก็อยู่ที่เอ่อโปรโมเตอร์จะให้โอกาสผมมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าเกิดเขาให้โอกาสผมได้โชว์ฝีมือต่อยอยู่ตลอดแล้วได้หาคู่ชกให้ผม ผมก็จะตั้งใจทำหน้าที่ผมให้ให้ดีที่สุดครับ
อืมเพราะจริงๆรายการเราก็ต่อเนื่องอยู่นะ
ครับครับครับก็ต่อเนื่องครับ
โอเคถือว่าโอเคเลยเนาะ
ครับผมก็โอเคครับ
วันนี้อัดฉีดเท่าไหร่
เอ่อวันนี้อาชีพห้าหมื่นครับ
จากใครครับ
จากเอ่อ
ที่หนึ่ง
กินะกินะเสียงเหนอสองหมื่นแล้วก็พี่หนึ่งจัดการสามหมื่นครับ
หนึ่งหนึ่งชัยวัฒน์
ก็แก๊งนี้แหละที่มามาโบกโบกเราบอกเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้นะสู้นะ
ใช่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 บนล็อกเขาไม่รู้เขา
อ่า
หนึ่งชัยวัฒน์หรือเปล่าเมื่อกี้
เขาอะไรกันแต่ว่า
กดดันไหมกดดันไหมเวลามันมีเสียงตรงนี้ไม่นะ
ไม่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 ผมเฉยๆเพราะว่าบนเวทีเราเราเราเป็นเราคือแบบคุมเกมได้ใช่ใช่ถ้าเกิดเราไปพะวงอย่างนั้นปุ๊บเออเรายิ่งต่อยไม่ดีปุ๊บโอ้มันยิ่งบวกกันไปกันใหญ่แต่ก็เอ่ออยู่ในเกมครับอยู่ในเกมแล้วก็ทำหน้าที่เราเต็มที่
เป็นตัวของตัวเองอะนะ วัวนะนะ
แล้วผลมันก็ออกมาแบบนี้ครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าเขาจะไม่ชอบผมหรืออะไรผม ผมผมซีเรียสแค่ว่าเอ่อทางโปรโมเตอร์เขาจะมีรายการป้อนรายการให้ผมไหมเพราะว่าเออเรามันมีรายจ่ายก็คืองานของเราอ่ะคือถ้าเกิดเดือนไหนไม่ได้ต่อยก็คือไม่ได้ทำคือทำงานไม่ได้เงินเดือนนะครับพูดง่ายๆก็ก็คงเข้าใจนะเพราะว่าคนทำงานเงินเดือนอ่ะ ถ้าเกิดทำไม่ได้เงินเดือนมันก็ท้อ
ครับ
ท้อกับชีวิตก็อยากทำอย่างอื่น
เฮ้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงเมื่อกี้อย่างอัดฉีดเนี่ยเพราะเขาเชื่อถือเราเลยนะเขาเลยมาอัดฉีดเราถูกไหม
ครับครับครับก็เอ่อหนึ่งพี่หนึ่งจันทการเขาเขาคนบ้านเดียวกับผมคนอุบลครับ
อ่า
คนบ้านเดียวกับผมแล้วก็เหมือนแบบ
อ๋อ
เมื่อกี้พี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งชัยการหรือหนึ่งชัยวัฒน์
เขาก็รุ่นรุ่นผมนี่แหละก็ก็เหมือนแบบว่าเขา
หนึ่งชัยวัฒน์
หนึ่งชัยวัฒน์ไหม
ดู หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
หนึ่งชัยวัฒน์
แต่แถวบ้านผมเรียกเขาหนึ่งจันทการ
ใช่ใช่เมื่อก่อนอะชายามี
อืม เออใช่ฉายาเขาจะเป็น
เขาเขาจะเหมือนแบบเห็นผมตั้งแต่ต่อยมวยอยู่วันนอกอยู่บน
ใช้คำว่ารุ่นรุ่นๆกันน่ะ
ใช่เขารุ่นรุ่นผมอ่ะ
เขาก็สามสิบกว่า เราก็สามสิบกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับเขาก็เห็นเห็นเราอยู่บ้าน แต่เขาเป็นคนคล้ายๆว่าแบบสายรองอ่ะมวยรองเขาเขาอาศัยว่าแบบอัดฉีดอัดฉีดอย่างเงี้ย พอมวยมันกลับมามันก็ได้เยอะอ่ะเขาเขาสายรองไงมวยพูดถึงว่าใจถึงอ่ะให้ใจอ่ะ
โอเคครับอ่ะ
ฝากฝากฝากพี่น้องแฟนมวยหน่อย
ฝากแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ช่วยช่วย
เพราะว่าช่วงนี้มันก็บั้นปลายชีวิตของผมแล้วของการต่อยมวย ก็อย่ามาแบบเอ่อกดดันผมว่าผมต่อยไม่ดีรับงานอย่างว่าอย่างนี้ก็
อย่ามาปั่นกระแสว่างั้น
ก็ขอไว้ดีกว่าอย่าปั่นกระแสผมเลย ผมบั้นปลายผมแล้ว
ให้ผมได้ต่อยเถอะ
ผมใช่ให้ผมต่อยทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวช่วงสุดท้ายของผมแล้วคือง่ายๆอาชีพมวยต่อไปผมก็คงต้องไปเป็นครูมวยหรือว่าทำงานอย่างอื่นไปแต่ช่วงนี้ผมขอแบบว่าเป็นกำลังใจให้ผมดีกว่า
ครับ
ครับ
อ่า
โอเค
ผมก็จะสู้ให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ครับผมครับ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบทสัม
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ครับ
เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้า
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะพี่ ครับฝากติดตามด้วยครับ
เพชรสมุยนะ